ครับ อีกคำถามหนึ่งนะฮะ ขอถามพี่ประภาสหน่อยครับ ถ้าเราซื้อบริษัทที่ดีแล้วซื้อได้ในราคาที่ถูกแล้ว และกะว่าจะถือยาวไว้สักอีก10ปี
โอเค
แต่เรามีเงินเข้ามาทุกๆเดือน
ครับ อ่า
จะสอบถามว่าบริษัทเดิมที่เราซื้อมาเนี่ยจะมีราคาถูกให้เข้าซื้อเพิ่มได้ในทุกๆปีไหมครับ แน่นอนว่าควรมีการประเมินมูลค่าเหมาะสมอยู่เป็นระยะระยะ วงเล็บ
เออ
พอดีส่วนตัวยังไม่เคยลงทุนมาก่อนกำลังศึกษาหาข้อมูลไว้ครับ
อ่า
เลยไม่รู้ว่าแต่ละปีบริษัทเดิมที่เราซื้อมาจะมีช่วงเวลาที่ราคาถูกกว่ามูลค่าเหมาะสมให้เข้าซื้อเพิ่มในทุกๆปีไหมครับ
คำถามที่ดีมากเลยนะครับ <coughs> ก็บอกแบบนี้ครับว่าปกติเนี่ยราคาหุ้นนะครับ ราคาหุ้นเนี่ยเบิร์ตมันจะไม่ได้ขึ้นแบบเป็นเส้นตรงใช่ไหมฮะมันขึ้นเป็นเส้นตรงมันจะแบบขึ้นเป็นแบบเหมือนเป็นกราฟอะนะเป็นแบบยึกๆแบบนี้นะครับ ดังนั้นจะมีบางช่วงครับเบิร์ตที่ ราคาหุ้นเนี่ยต่ำกว่าราคาเหมาะสมอยู่บ้างมีบ้างในแต่ละปีนะในแต่ละปีนะครับแต่ ปัญหาคืออาจจะถูกกว่าไม่มากพอว่างั้นเถอะเช่น อาจจะต่ำกว่าราคาเหมาะสมแค่แบบสัก 10% อะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะไม่มากพอก็ได้ครับก็เป็นไปได้สูงครับ จากประสบการณ์เนี่ยหุ้นดีๆมากๆเนี่ย หุ้นดีมากๆจริงๆเนี่ย แล้วก็มีความแน่นอนมีความนิ่งของตัวธุรกิจสูงมากเนี่ยราคาหุ้นก็นิ่งตามไปด้วย นั่นก็แปลว่าถ้าไม่เกิดปัญหาไม่เกิดวิกฤตจริงๆเนี่ยนะครับราคาหุ้นก็ไม่ค่อยลงมามีส่วนลดเยอะๆหรอกครับ ดังนั้นก็เป็นปัญหาจริงๆครับสำหรับการลงทุนสำหรับคนที่มีกระแสเงินสดเนี่ยเข้ามาทุกเดือนนะครับ ที่เราเนี่ยอาจจะต้องหาหรือทำการบ้านในหุ้นอยู่เรื่อยๆนะครับหาหุ้นใหม่ๆว่าเถอะนะครับว่าทำการบ้านอยู่เรื่อยๆว่าศึกษาตัวนี้ไปเรื่อยๆ A B C D E F G ไปเรื่อยๆ A ไม่ถูกก็ skip ไป แล้วคอยทบทวน valuation อยู่เรื่อยๆครับว่าเอ๊ะ เดือนนี้เนี่ย A B C D เนี่ยนะครับมีตัวไหนถูกบ้างไหมอย่างเงี้ย ถ้าไม่ถูกก็ไม่น่าซื้อ
อืม
ครับเพราะถ้าซื้อแล้วเนี่ยผลตอบแทนก็มักจะต่ำครับ
อืมอืมอืม
ครับ
ครับ
ประมาณนั้น ก็เป็นปัญหาของการลงทุนนั่นแหละครับ เป็นคำถามที่ดีครับ